ผมเห็นรอยสักหลวงปู่หลวงปู่ไปสักที่ไหนมา
สัก
เนี่ย
อันนี้มันก็เราไปเอาตัวใหม่มา แล้วก็ให้ลูกศิษย์สักรุ่นเก่าพร้อม
อ๋อ
แต่ไม่ได้สักหนังเหนียว
อ๋อ
แต่หลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดนครก็ปฐมก็เคยถาม
อ่าฮะ
แล้วก็ว่าเหนียวไม่ได้เดี๋ยวเขาจะฟัน <laughs> แล้วว่าสันหรือว่าสักทำไม
<laughs> อืม
สักกินข้าวฉันข้าวให้มันอร่อย วันไหนทำไมเยอะ
อ่า
วันไหนไม่อร่อยก็สักต่อ เพราะมันเจ็บก็อร่อย
<laughs> สักให้ฉันข้าวอร่อย
เอ้ย
เออถ้าวันไหนมันเจ็บมันก็จะอร่อย
เออ
อันนี้หลวงปู่ตอบ
ตอบ
ตอบ
ตอบผู้ที่ว่าสงสัยสักทำไม
อันนี้บอกตรงๆหรือว่ากวนๆเขาหลวงปู่
ไม่ใช่กวนเขาก็เป็นนโยบายเหมือนอย่างหลวงปู่ว่า <laughs> กูทาแก้คันนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> เราก็จับเอามาสนทนา
อ๋อ
คือว่าออกตัวเรา
อ๋อ
ไม่ให้เขาเจาะจง
อ๋อไม่ให้เขาเจาะจงอ่า
ถ้าเขาเจาะจงเนี่ยเราจะเหมือนกับ
อืม อืม
หลวงปู่ ไม่ได้เอ่ยนามท่านท่านพ่อ
อืม
อยากดีแล้วอย่าเด่น
อ๋อ
ถ้าเด่นแล้วจะเป็นภัย
อ๋อ
อยากเป็นใหญ่เป็นโต
อืม
อย่าคิดเป็นภูเขาเล่ากาให้คิดเป็นยอดหญ้า
โอ
เราต้องอยู่ต้่ำๆถึงเรามีฤทธิ์มีเดชขนาดไหนก็อย่าไปอวด
โอ้ อ๋อ อย่าไปอวดอ๋อนี่
บอกว่าฉันข้าวอร่อยใช่
เออเนี่ยหลวงปู่กำลังจะบอกอย่างนี้นะว่าถ้าหลวงปู่บอกว่าสักแล้วเขาบอกว่าสักแล้วก็บอกว่าเหนียวเขาจะลอง
เขาจะฟันเลยนะ
เขาจะฟันเลยหลวงปู่บอกว่าสักเพื่อให้กินข้าวอร่อย
มันก็หายห่วงเขา
ให้ <laughs> คือ
ถึงเราจะเป็นจริงก็ช่างของเรา
เออ
เราไม่เป็นก็เรื่องของเรา
โอ
พอเราออก้ไปตัวไปแล้ว
ถ้าเขาถามอย่างนี้แล้วเราตอบอย่างนี้เขาก็ไม่ถามอีก
ไม่ถามอีก
มันก็จบ
ก็จบ
อื
นั่นเขาว่าตัด
ม อ๋อ
น้ำก่อนต้นลมจะมา
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นอักขระยันต์ทั้งหมดไหมหลวงปู่หรือว่า
อัคระ
ในตัว
ไม่มีสัตว์ในตัว
ไม่มี หลวงปู่ไม่ชอบหรือว่า
มันสักไม่ได้
ทำไมอะฮะหลวงปู่
คนสักเขาไม่กล้าสัก
ทำไมอะฮะ
ถ้าใครสักแล้วมันตาย
โอ้ สักให้หลวงปู่เนี่ยนะ
<laughs>
โอ
ลูกศิษย์จนตอนนี้เนี่ยจนไม่กล้าสักไอ้
้ อ่าฮะ
3-4 องค์ที่มันเรียนไปนะ
อ่าฮะโอ้
ไอ้สองคนนั้นตายทั้งคู่แล้ว
โอ้โอ้ อืม
มันเป็นอย่างนี้
อืมอืมอืมหลวงปู่ก็เลยเป็นอักขระยันต์
เป็นอักขระยันต์มีทั้ง
อืม
ขอมมีทั้งบาลี
ขอมะลีโอ้ฮะฮะแต่ว่านะผิวสวยนะหลวงปู่ฮะพอสักของหลวงปู่สักแล้วมันโอ้โห